วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องภาษาอังกฤษเอาแค่สองตัวนี้ก่อนนะโอเคหนึ่งสองนะ อันนี้หนึ่งสองโอเคมาเริ่มแรก a pencil a pencil มีแค่ตัวเดียวนะครับ a pencil ตัว C มันมันจะเหมือนแมวไงเหมือนแมว ต้องเรียกว่าเอาขึ้นไปอีกต้องเป็นแบบนี้ a pencil a pencil นี่โอเคตัวที่สองอันนี้ตัวแรกนะหนึ่งโอเคตัวที่สอง a pen a pen เนี่ยเอาเอามันมีแค่สองตัว a pen กับ a pen ถ้า a pen มันมันจะเล็กๆนิดหน่อย a pen ถ้าใหญ่ๆคือคือ a pen อันนี้ก็เป็น a pen บ๊ายบาย.